สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ มีลิงน้อยนะคะ มาช่วยอีกแล้วพี่น้อง ลิงน้อยมาช่วยป้าแอนอีกแล้ว โอ้โห ช่วยดึงใส่น้ำอีก สุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้โหเก่งมากเลย อย่างนี้ต้องมีไอติมให้กินแล้วแบบนี้ เก่งมากเก่งมาก thank you thank you โอ้ยเก่งเก่งเก่งเว้ย ลูกใครเนาะเก่งแท้แม่ชื่ออะไรเนาะ
ลูกพ่อพี่แล้วก็ลูกแม่เปรี้ยว
อ๋อลูกพ่อพีกับลูกแม่เปรี้ยวถูกต้อง จำชื่อพ่อตัวเองได้ด้วย อันนี้คือต้นอะไรคะ มีนพอแล้วลูกโดนกล้องโดนกล้อง โดนกล้องลูก พอแล้วค่ะโอเคแจ๋วแจ๋ว อันนี้คือดอกอะไรคะลูก เฟื่อง
กุหลาบสวยงาม
<laughs> เดี๋ยวทำใหม่ดิทำใหม่นะ หันกล้องหันกล้องหันกันหนึ่งสองสาม
ดอกกุหลาบสวยงาม
งามนี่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 
หนูนะไปเลยหนูไปดู
นี่ นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่อยู่นี่ถึงจะเห็นน่ะไปทางนั้นไม่เห็น
ฮะ ดอกกุหลาบ
มาทางนี้ถึงจะเห็นลูก
ดอกกุหลา
ดูดำดูดำ
บ
มาทางนี้
ไม่อยากไป
เอาไปอีกแล้ว แล้วมาดูดอกกุหลาบสวยงามแล้ว แล้วนี่
ไปไหนไปไหน
ไปแล้วดอกกุหลาบสวยงาม เดี๋ยวเจอหมานะเดี๋ยวเจอหมานะหมามันชอบอยู่ตรงนั้นสองตัวน่ะ อะไรเนี่ย นี่บอกให้มาดูดอกอุ้ยสีชมพูสวยจังเลยมันตัวเล็กด้วย มินนี่นี่สีชมพูตัวเล็ก เหมือนเสื้อหนูเลย อุ้ย
เอาประดับหัวได้ไหม
เดี๋ยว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 
เป็น ตัวนี้ ดอกนี้ด้วย
ไม่อันนั้นมันใหญ่ไปเอาอันเล็กเอาอันเล็กพอ
อะไรมัน
อ้าวประดับ FC อ้าวล้างให้ก่อนอ้าวประดับหู อ้าวประดับหูยังไงเดี๋ยวป้าแอนทำให้มาแอนทำให้จะสวยมา ขอมอบดอกกุหลาบในสวนอุ้ยสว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 ยมากให้ FC ดูซิสวยไหม สวยไหมคะ
ไปดูกล้องสิ
เออฮะ
ดูกล้อง
ไปดูกล้อง งั้นฉีดน้ำรอก่อนงั้นนะ มีการบอกให้มาดูกล้องด้วย FC เอ้ย ไหนเดี๋ยวป้าแอนซูมก่อน อุ้ยสวยจังเลย นึกว่าแต่ ซาร่าเข้ามาอยู่ในดงดอกไม้ นี่คือซาร่าหรือเปล่า ซาร่าทำไมเธอสวยจัง ซาร่าทำไมเธอไม่ยิ้มเลย ซาร่าทำไมเธอไม่ยิ้มเลยทำไมเธอ ต้องยิ้มไป
เหลือง
ฮะ
เหลือง มาอยู่มาอยู่มาอยู่
เดินหนีเดิน
มาอยู่มาอยู่
เดิน มาอยู่ไหม อ่ะหนึ่งสองสาม
มาอยู่มาอยู่มาอยู่ มาอยู่มาอยู่มาอยู่ มาอยู่มาอยู่
มาตีอะไรคุณครูมาตีอะไรเด็กนักเรียนนี่ ฮะ
เธอก็เอานี้มาตีกับ เริ่มแม่เอง
ว่าไงลูก ไปแล้วบอก ไปแล้วเหรอบอกลูก ไปดอกกุหลาบไปแล้วไปให้ป้าปุ๊ดูสิสวยไหมให้ป้าปุ๊ดูดิ อ่ะ มาย่าที่ดูสิสวยไหมหนูสวยไหมว่าอย่างนี้ ไปแล้ว สาวน้อยของเรา ไปกระดกกุหลาบไปแล้ว
คืออะไร
อสมก็มาแล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าอะไรมันไม่รู้ว่าคืออะไร
กลับมาตั้งนานแล้วนะคะก็พาป้าแตนกับน้องโอมไป หาหมอ เธอบอกว่าระบมไปหมดเลยวิ่ง คืนนี้ก็คงจะหลับฝันดีเนาะย่าเนาะ
เดี๋ยวกลับไปก็หลับเลย
หลับเลยอ่ะกินข้าวให้อิ่มไปพักผ่อนเด้อ หรือว่าจะตั้งไลฟ์ไว้ก็ได้เนาะย่าเนาะตั้งไลฟ์แล้วบอกว่า จัดแน่
จะรอดไหม
จะร่วงหรือจะรอด
<laughs> เออหัวข้อดีเนาะ <laughs> เออจะรอดไหม แล้วก็ให้เขาดูปุ๊บ ไม่แน่นะเสือเขาอาจจะส่งสติ๊กเกอร์ให้เจ้ารัวๆก็ได้
เมื่อเช้าตอนวิ่งก็ได้10 เหรียญ
โอ้โอ้จุดยอดเลย เหลืออีกกี่วันนี่
4 วัน
เหลืออีก4 วันโอ้ FC เอ้ย
เมื่อเช้านี้ก็ได้โลไปแล้ว
เห็นได้รับถ้วยด้วย
ได้ถ้วยได้ถ้วยได้ถ้วย
เออ
ดู
ได้รับถ้วย
นึกว่าลวกถ้วยถ้วย ถ้วยไปแล้ว
เห็นยากกินนะน่าอร่อยเนาะ
ไม่กินเลยอร่อยนะปลา ปลาผัก
อร่อย
อ่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ